งวดนั้น
เสือเอาขาขึ้น
63 ก็ถืก 1,000 งวดอันนั้นก็ถืก 36 ก็ 10 ใบ
เออ
งวดนี้ไว้ คันมันออก 63 นี่
เออ
ซ่ายัง
ล้านเราดิ
4 ล้านแล้ว
โอ้
มันมาบอกแต่ก่อนงวด ก็ต้องงวด
เออ
โอ้
มาบอกไว้แล้ว
แต่วันที่ 1 มาบอกไปแล้ว
โอ้ เลขออกปุ๊บก็หลังเลขออกมาเลย
มาเลย ต้มให้กันแล้วได้กัน บ่เห็นมา บ่เห็นมาเนี่ย เป็นอาทิตย์แล้ว
โอ้ เป็นยังไงเขาได้ไปจมเห็นไหม
เอ้า มั่วบอกกูยังชี้จังไดสนอก มึงเขามาสองงวดสามงวดแล้ว มาให้ ไห้มาให้งวดเดียวเท่านั้น บาดนี้ก็เลยบ่ปาก
ผีหัวหล่อน
เออ บ่ปาก บาดนี้ของสิมากันนั่น อ่างน้ำให้ยาย มากันนั่น มันน้ำเป็นสีแดงบาดนี้
ฮะ
น้ำมันเป็นสีแดงๆ
อยู่ดี
เออ มันเป็นมาแต่พุ่นละ พ่อไหวแต่ว่าฟังมาละ
เออ
โอ้
บาดมาเป็นบาดนี้ มากันสีสามมื้อนี่ น้ำของสีขาวขึ้น
โอ้
มากันให้เพิ่น
อยู่ซื่อนั่นเป็นสีแดง
น้ำแดงยิ่งครึ่งหมดเนาะ
โอ้
บ่เหลียวเบิ่งบ่เห็นหยังหมดเนาะ บาดนี้ห้องก็สิขาวขึ้น
โอ้คนมาลงเล่นน้ำที่ไหน
ธรรมดา คล้ายๆ คนลงมาอาบน้ำ
โอ้
เสียมันออกเลยบุนี่
อืม
สีเสือ
สีเศร้าๆ ไง
เออ เออ
สีแดง แต่ว่ามันยังเป็นคือสีครามนี่
อืม
ก็เลยมื้อวาน
จากน้ำใสๆ อ่ะ
เออ จากน้ำใสๆ ก็เลยมากันให้เพิ่น แล้วมากัน
โอ้
ปาดโทษสนอก กูว่าให้อนุญาตมึงมานี่จักเที่ยสนอก
เออ มันบ่แม่นคนละคนมา
มันคนละคนมาสน บ่แม่น บ่แม่นนั่น
บ่แม่นผีหัวหล่อน
บ่แม่น เราบ่อาบน้ำไผ น้ำไผ
โอ้ ผีหัวหล่อนเนี่ย
เออ
บ่ เราสิ ก็เราสิออกไปอ่ะ
เออ
โอ้
เรามาบอกแล้ว เราว่าบ่อาบน้ำน้ำไผว่าซั่น
เออ
บาดนี้เขามาลุยของกูว่าซั่น
โอ้ ลุยอ่างเพิ่น
เออ เราก็บอกลุย เอาลุยอ่างหนึ่ง มันก็เย็นอ่างหนึ่งเนาะ
โอ้
มันอีบาดนี้อ่างนั้นมันบ่ถือกันกับข่อย
โอ้ โอ้ น้ำสองอ่างนี่มีอ่างหนึ่งบ่ถือกัน
เออ บ่ถือกัน เพิ่นบ่ให้จักเที่ยอ่างหนึ่งอ่ะนะ อ่างเทิงๆ อ่ะ ให้แต่อ่างใต้
เออ
งวดนี้มันเพิ่นเลยมา บาดนี้เพิ่นมาบอกแล้ว
โอ้
เลขมาบอก เลขเพิ่นมาให้แล้ว
ครับผม
เพิ่นมาให้นี่บอกคือเขียนให้
ก็บ่เนี่ย เพราะว่างวดนี้ เพิ่นบ่ได้เขียนให้ ก็เลยบ่แน่ใจปานใด
โอ้ โอ้
ก็เลยบ่แน่ใจปานใด
เพิ่นมาบอกให้ฟังเลย
เพิ่นมาให้ปัญหา
โอ้ ปัญหา
เออ ปัญหาให้ตีเอา
เออ ว่าจังได๋
มีผู้ชายแบกเสามาให้สองคน เอ้ย ผู้ชายแบกมาให้ แบกเสามาให้สองต้น
แบกเสาสองต้น
เออ แบกเสา
ผู้ชายผู้เดียวบ่
ผู้ชายผู้เดียว แบกเสามาให้ฝัง แบกมา มาตั้งไว้สองต้น บาดนี้ มาเห็นเลขมันถือกันพอดี
เอาแบกเสามาให้นี่พ่อเซียนตีเป็นตัวไหน
เอา
อ่าสำหรับเที่ยวฝันเนาะ
เลข
สำหรับฝันอันนี้
เลขมาเนี่ยสิบ่ออก995วะ
เสาบ่ดี
เสา
เสามันเป็นเก่าดิ
เสาเป็นเก้ามันตั้งไว้พร้อมนี่มันมานอนนี่เสา
เสาตั้งพร้อม
ที่
เสาตั้งพร้อมผู้ชายเป็นหาเนาะ
โอ้
แบกมาพร้อมที่พ่อ
แบกมาสองต้น
อืม
ผู้ดีมาแบกมาเที่ยวเดียวสองต้น
แบกมาทีเดียวเลยสองต้น
เออ
ตั้งเจ๊ขึ้นฟ้าหมดเลย
ตั้งเพียงกันไว้ มาเอา เลขคือสิมาตัวนี้มันไม่เคยออกสักทีมันเคยออก มันเคยออก395
เออ
มันออกสลนแล้ว
โอ้แต่อันนี้แบกเสามาสองต้น
เออยามันเป็น995กับ395
เพิ่นมาให้นี่มีจังสั้น
เออไห่มากสั่น
995กับยังก่อน
395
995กับ395
เออ995
อ่า
อืม
395
395
เออ
เอา6ตัวไปก่อน
แบกเสามาว่าเสีย
อันนี้
เออ
เลข6ตัวมันที่อยู่
ฮะ
เลข6ตัวที่ไม่อยู่
มันสิมีอยู่
เออ
อ่า แต่
นี่ตีความฝันไหนว่าง
อันนี้เรียกว่าฝัน
โอ้
เลขความฝันแต่เลข6ตัวจับมาได้
ครับ
479
เอา6ตัว
ตัว
เออ
4 7 9
เออ995
โอ
9
้
9 5
เออ
เอามันตัวเดียวกันแต่ว่ามันผิดตั้งแต่ว่า379คนตัวนี้
เออ อันนี้มันเลขสองคู่นี่
โอ้
ตัว
สามตัว
เลขตัวนี้
เทิงเนี่ย
เลข3ตัวนี้เลข2คู่
เออเลขสองคู่
อ่า
แยกไว้ก่อนสันติพี่ครับ ผู้เขียนกันงง ย่านลืม
เขียนไว้ตั้งแต่ก็ได้
บ่นี่ละแยกนี่แล้วนี่ครับ
เออ
เนี่ยเอา
เลขล่างเขียนไว้รถ09
โอ
โอ้้
เออ
ล่างด้วย
เออ
ล่าง09
ก็ที่ว่า09เขาแบกข้าวสารขึ้นเฮียน
งง ฝันมือเดียวกันบ่พ่อหรือว่าคนละมือ
คนละมือ
โอ้
ฝันหมู่ว่านนี่เด้อันว่า
ครับผม
909เลย
อืม
มันเคยงวดนั่นเขาเอาข้าวสารขึ้นสิขึ้นเฮียน
ครับ
แต่มันว่าขึ้นอีผู้หญิงมันมา มันสิไม่ขังล่าง
โอ้
อันนี้แวขึ้นเฮียน
อันนี้คืนเฮียน
อัน
ก็
มันสิเป็นเลขบนหมดนี่
อันนี้อาจจะเป็นเลขบนเลขล่างก็บ่รู้เพราะว่า
อัน 09นี่มันขึ้นเฮือนนะ
เออมันขึ้นนี่
อืม
คือว่ามันขึ้นเฮียนมันแบกเขามาแล้วมันแบกเขามามันเทกใส่อ่างน้ำไหมเทกใส่
โอ้
ถังน้ำถังอันเขา
เออเออเออ
เต็มหม้อกวาด
โอ
โอ้้
ขาวชันพานเนาะเต็มมาบ้านมันก็มาสีเขาไม่กูหลายเดียวสิเนาะ
เออ เต็มมากก็
เออบาดนี้เฮียนคันมันขึ้นเฮียนก็เป็นเก้าว่าเป็นเจ็ดเนี่ย
อืม
มันขึ้นเลขมันต้องขึ้น
มันขึ้น อืม
มันขึ้นเขามันเลขมามันมาสั่น
เออ
อืม
พอเลขมา
อืม
เลขมันมี395กับ995
395กับ 995
แต่เน้นที่สุดคือ 95
อืม เลขสามตัวนี่มีสองชุด
เออ
แต่ว่าชุดหนึ่งมันชุดเจ็ดตัวโอ้หกตัว
สุ ด7ตัวเลยคือ479 995
โอ้เก้าสามตัวสี่เจ็ดหนา 9995เป็นเลขหกตัวด้วยครับอยู่
คล้ายๆ
อืม
มันออก377
เออ มันจะว่างกัน
มันสิมา
ลักษณะแบบคล้ายๆกัน
807 779นะ
โอ้
เลขคือเด่นๆที่สุดคือ95ตัวเดียว
95ตัวเดียว
เออเด่นที่สุด95ตัวเดียว
เด่นที่สุดคือ95เม็ดเดียวครับพี่ที่ครับผม
มา มันมาบอกผีของเรามาบอกแล้วออกตะตองงวดคุณ
เออ
เออ
เออผีของเรานี่มาแต่ตองหมดเลย
เออ
เลขล่างนี่09ตัวเดียว
เออ
เอาอันนี้หกตัวนี้เอาไปพิจารณาบังคับแต่ว่าสองตัวนี้ล่ะ สองตัวนี้ทั้งบนทั้งล่างละ95โอ้แม่น909กับ95ครับพี่ครับผม มันบอกคือเก่าบ่บัดผีของหล่อนมาบ่มาหา
มันบ่เว้า มันมาเอามันมามันมีแต่แบกเสามาให้
โอ้มีแบกเสามาให้
เออผีแบกเสาสองต้นมาให้
โอ้อันนี้ผีแบกเสามาให้ครับพี่ครับผม
มันให้มากกับมามันกับ มันเป็นผู้ชายมาเป็นให้ว่ามันเป็นร่างผู้ชายมาเลยแบกมาให้เตเลเตเลก็เลยตี995
เออ โอ้
เพราะว่าเสามันสองต้น
เออ
บาดนีอีผู้ยิ่งบาดนีซุ่มผู้ชายเขาก็มาเอา เขามาให้
อืม
สีเขามาให้ขาวเขามันขาวยุนพูนมันขึ้นเฮี้ยน
โอ้ฝันขึ้นเดียวกันบ่นี่
คนละคืน
โอ้คนละขึ้น
ต่อไอ้คืนที่สาม
อื
มาให้คืนที่สาม
ม เออ
อืม
โอ้ก็เลยว่ามันเป็นเลขล่าง
เป็นเลขล่าง
อืม
ทั้งเลขล่างเลขบนละยุหัน
เออ
ไปได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะพ่อเนาะ
เออ
เออไปได้ทั้งบนทั้งล่างแต่เน้น
09 เลย 0995นี่ไปได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
เออ
อืมครับ แต่ว่าเลขสามตัวมีอยู่สองชุดคือ995กับ 395แต่ว่าเลขหกตัวนี้ปุ๊บนี่
เออ หา
จะ
ซื้อ
479 995เนี่ย
เออ
หาซื้อได้สี่หาซื้อได้ครับพี่ครับผม เอาแต่สามตัวก็พอแล้ว3995นี่กับ395นี่เนาะ
เจียวทื่นขึ้น
ครับผมเอาทุนขึ้น้
โอ
งวดที่ผ่านมา
เอาทุนขึ้น
เออ วังหนึ่ง
งวดนี้
มันปลายโพด9,800
โอ้
เออ
อ่า
โอ้ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วเบิดหลายโพดบ่ติ
หมดแล้ว เบิดหลายโพด
โอ้ โยนได้คักได้แน่นบ่
โอ้ย บัดมื้อสุดท้ายผีมาฝัน ยายมาฝันว่ายายเอา เขาเอารถมาให้ ตอนโทรไปบอกรถ
เออ
ว่าไว้แบบ
เออ ว่าเอารถมาให้เต็มเรือนบ้านอยู่น่ะ
เออ มันออก 27 บัดนี้รถสามคัน
โอ้ย ก็บอกว่าบ้านเจ้าของเนาะ
เออ บอกว่าก็บ่คืนมันแล้วบ่เนาะ ว่าเรื่องมันนั่นแล้วเนาะ
เออ
ว่ามันอยู่แล้วเนาะ
ว่ามันอยู่แล้วเนาะ บัดคืนสุดท้ายไปแล้ว เขาเอารถไถมาให้
เออ
เอารถสิบอก 37 บ่วะ รถสามคันเนาะ
เออ
เฮี้ยงกันเป็นเจ็ดบ่เนี่ย มันออก 27
เออ ออกบ้านเลขที่ซ้ำ
ออกบ้านเลขที่จ้อย
โอ้ย เขามาให้แท้ๆ จอดไปตะลางให้ทั้งสามคัน
เออ
ไปเตียวตะรถบาดนี้
เตียวตะรถ
เลขที่เจ้าของบ่เตียว
บาดนี้โทรไปบอกพ่อไอ้ก็บอกว่า ไอ้โทรไปเรียกว่ามาคุยกับยายเลยสิบอก 27 บ่ยาย คือฝันว่าเจ้าไปหาข่อย
โอ้
รถสามคัน
อายุไม่ยันอีกต่างหากอีก
อายุไม่ยันเดี๋ยวยันตันพร้อมนะ
เออ โอ้ 72 อ่ะ
เออ
โอ้
ไม่ยันก็ 72 นะ ยายไปหาเนาะ
ครับผม แคปหน้าจอพี่น้องเนาะ
ก็เลยว่า โอ้ย ลงจีวรท่านดอกสนะ
เออ แม่นอยู่ มัน
เนาะ
มื้อสุดท้ายแล้วเนาะ
ครับผม
พอดีเด้
เออ
เนาะ ผีหัวหล่อน
ลงจีวรท่านดอก
เนาะ ให้มาสิพี่น้องก็ฝากตอนที่ครับผม
เจ้า